จากไก่ที่ ไอ้เฮ็ดรอบก่อนเนาะ เอามาแกะเนื้อ แกะไอ้เนื้อมันมาต้ม พริก มะขามเปียก ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชี ผักโรยหน้าผักโรยหน้า หอมเปรย์ครับผักอีตูบ่มี มีสำนักก็ใส่สำนั้นละ ต้มไก่สดน้ำ จะได้มีแห้ง แซ่บๆ ใส่ตอนจบใส่ตอนจบ รากผักชี ผักอีตูมีมาโอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย เอาสำนีก็แซ่บละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว น้ำใกล้เดือดแล้วครับ โอเคแจ่มเลย เดี๋ยวเอา เครื่องลงก่อน ซุปก้อน ผงนัวผงปรุงรสตามลงไป ไก่เรือเมื่อคืนครับเรือจากไอ้นั่นละเฮ็ดเมนูย่างห่อฟอยนั่นละ อืมหลายเติบละ คนๆแล้วก็ชิม ชิม อืม โอเค ใส่ผักใส่น้ำปลาลงไปเห็นไหม ผักลงไปครับ เพิ่มเค็มเนี่ย เอา เรียบร้อย นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับต้มไก่ เฮ็ดพอลวกๆละเครื่องบ่ครบดอก แต่น้ำปลารสดีไอ้ ผงนัวก็บ่ค่อยมี เศษไก่ เหลือจากเมื่อคืน ต้มสดน้ำครับพอมีแห้ง โอ้ยแมงเต็มเลยพี่น้อง มันอยู่ในถ้วยตั้งแต่เอาไปวางไว้ในไฟให้แล้ว เนี่ยแหละ เบื่อยังงุ้มไว้ ชิมแล้วชิมอีก ก่อนกินข้าว คือสิฮ้อน มีแฮงมีแฮง อืม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กับข้าวแลงพี่น้องมาเด้อมาเด้อ อืม